สวัสดีครับวันนี้วันที่17สิงหาคม2568นะครับเรามาอยู่กันที่สำนักสงฆ์บ้านห้วยบองตําบลเมืองแปงอำเภอายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับวันนี้เขามาทําก่อ,อ,อฉาบฉาบศาลาใหม่นะครับก็มาจากหลายหมุมบ้านนะครับที่วัดจานห้วยห้อมดอยตุงห้วย,ยบอง หอยอ่อลัยที่นะครับมากันทางเขตของอำเภอรกระยาถ้าลรเขียขใกล้ๆนี่ก็จะมีเมืองแปลงอะไรก็มานะครับพปกว่าดายดานีิยามาเดี๋ยวเรามาดูเขามาฉาดสาราเนยแพรดมาบุดาเละเฟบัตถานะฟิบัตถาเล่เอ่อ เล้่บม,มแปลวะเนะแลต่บนม,มือแปลงเ,เปื่อไปแม่สอนนี่ก็เราแม่ไทยนำานรรยกนนะากาศดับเฮ็ดเสาบรแลัวเลานะยหน่อยูกว้วยามาบ,บีดเว้ยะเฮ็ดมลือดีนะแ่อยเฮ็ดเลือีนเลือดตัวใหญ่เฮ้ยมันยั เนื้เด่นไปแหวะนี่ใช่พ่อพ่ว่าจนอะไรเรแต่ว่ากพลดรสับปยเดี๋ยวมาดูข้างในก่อนดูบรรากข้างในาษา่าอาเป็นไรก็ค่ะเป็น่ออกแต่ตอยผ้ดีาอู้้นดูอะไรก็ใหญ่ตดูไฟแกตัวตั้งตัวตี ကြည့်ရတာအဲ့နဘညာကဘယ်တမှားတော့ကြည်ရမို့တမားတော့ notch ကြည်ရပါတယ်အဲ့ဒါခန့်မှန်းနေတယ်ပြပါနာကတော့ကတော့ เดี๋ยวมาเม่ยมที่น่จะว่าลอืมสมัยเดี๋ยวาขาจีเขาลงกาเยปอ่ะมาายไม่เซล่วเจ้ดบขันละนี่เดี๋ยวที่เขาจีเขาลงมาเส้เยอะเลยอะใครใครบอกว่าไม่บอคีไม่บอคีไอะแกปัสยิปไม่บอท่าไม่บอท่าอ่ะปัิปปอดดูวะเนาะบารเดอูเเคียดเอ bất tiện mà cho đồ ở ta đặt đồ nó nó cho nó vác cái gì, nó có vẻ cứ chăm mình về khách khí gì cũng qua, qua là so thử về về lẫn thử thử về khách này là ở đây cái bà sát là xếp qua đường này cái nó, ngoài này là chúng ta mua về khách, khách về là những đây có để

กบเชดี่หรถดูแหบปุถิทีิี่ห้ซิญญาที่ซิญญาี่ทุกเหเจ้ากบเชี่ำน่าเหเจ้านาจอยแหเจ้าปลัวแหี้ยล้อเหี้ยใครก็ารเหี้ยเลยจ้าใครจะดาจะนี่ยถ้าเดินเมืองกาพัทยีกจัดทุกจัดโซคารมาตอรออกลมมั้เอาผสโปูเผ้าโซนี่ว่าชาบุญอีแค่อ้อเมื่อเขาติมาบุไรลบบุรายอ้อนนนเลยอ้ออีแค่ กบเลิก huh. ก็จะตุดเดตือห่อมาบุรจีเนาะใกล้ในนารกปลุมว่ามาบุทูนี่ย่ทำไมมเจ๊ี้แล้วก็ปอกก็ชีเซบะเนาะวิ่งไปยังไประปลกปิเศวันันนายปิเศวนปลกปิเศวันวันนี้ป้อนเจฉีเจทู่เนี่ยแล้วก็เจเทอนมาบุดปสชีเซบะว่าแฮเด็กตะคุนตนนะฮ้เด็ตดปพยลาเย เยอแตเนี่ยตแกระดูดแนิมอยามาว่าจะเ้ก็จว่าตะปุนแลมักพัดตีแล้วปุ้เี่ยมาแล้วอะรคืเล็กกว่างอกตะ่ใช่ใวมันเรืองแล้ก็ภาษาก็ได้จาดเราแบบสว่ะเอามาบวชะบุบัตรแลาแะลกว่าไ้ากวาบุกกรได้เคลมาร้าาไปไบกไปกาาาบ

ไปนะกันต่อกันต่อมองมั้ยจะให้เขามาดูว่าเออสันดาได้ใช่มั้ยแต่ถ้าที่ ไม่ใชนะว่าดูบหรอเอาว่าหลอดยี่กวาหลอดเท่าไร มาสามเลยเ้วดจาปวดจมีมาหรอตัดะไลายเนม่สีริเล็บล้ะไม่สเนไม่สีวลมาไรไม่เท่าว่าว่ากรอว่าเล็บลอเลยเออรือว่าเว่าเล็บสาวเล็บล้อตันียังแล้วแล้วพัพอสก่อไปยังไงต่อบุดออย่างนี้ แค่ด้ตู้เดือดพลาดสักการออกมาตอบนายกโยหลุ่งกับนายช่วยเอ้าเอาอะไรนี่เนาะแล้วปุ้ยในตู้โหลดเท่าไหร่เนี่ยหมออืมขณบรรยากาศเราวจะเปลียนหน่อยครัเดี๋ยวเราดูบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะคะ มีกค่แค่นี้แล้วก็เดี๋ยวเริ่มมาดีดูบรรยากาศตอนใม่อีกรอบนึงเนี่ยดูแค่นี้ก่อนนะครับนี่คือที่ห้วยบองนห้วยบอท่านะแล้วห้วยบอท่าวว่าเราจะไปเนะประนานา้วแคมถูกขารัดละ